สวัสดีครับนะครับ ก็วันนี้ครับขอนำเสนอนะครับนำเสนอเนื้อผงใบลานนะครับพิมพ์พิเศษครับพิมพ์สองหน้านะครับองค์นี้ก็นะครับมีความสวยงามคลาสสิกนะครับ เป็นลักษณะของบล็อกแม่พิมพ์บ้าชาวบ้านนะครับบล็อกแม่พิมพ์ไม้นะครับเดี๋ยวเรามาพิจารณาด้วยกัน นะครับจะสังเกตนะครับเห็นความคลาสสิกนะครับอันนี้จะเห็นว่าแตกต่างกับพิมพ์ช่างหลวงนะครับ พิมพ์ช่างหลวงจะมีความละเอียดความประณีตนะครับรวมทั้งลักษณะของแม่พิมพ์พิมพ์ทรงนะครับองค์นี้เป็นบล็อกแม่พิมพ์ไม้ครับ นะครับพิมพ์ นะครับประกบนะครับสองด้านเข้าด้วยกันนะครับเป็นพิมพ์สองหน้านะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสภาพหิ้งๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองพิจารณาดูกันครับ นะครับ ก็เป็นลักษณะเนื้อผงใบลานครับดำผมเทานะครับแก่ผงใบลาน นะครับลักษณะการหดยุบย่นชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดู นะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงนะครับอันนี้สังกตินะครับพาดผ่านนะครับพาดยาวลงมานะครับ ลักษณะอกมีเป็นร่องเล็กน้อยนะครับสังกตินี้พาดยาวผ่านมาเลยนะครับ อีกด้านหนึ่งครับเป็นลักษณะเป็นอกกระบอกนะครับพิมพ์สองหน้านะครับอีกด้านนึงเป็นอกกระบอกอีกด้านเป็นพิมพ์ สังกตินะครับเส้นสังกตินะครับอกร่อง นะครับก็มีความสวยงามทีเดียวนะครับพิมพ์นี้ก็ จริงๆเนื้อผงใบลานนะครับราชันดำนี่นะครับถือว่าเป็นพระที่น่าใช้นะครับ เป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากสร้างมาจากนะครับวัตถุดิบที่นะครับมีคุณนะฮะในตัวอยู่แล้วนะครับ เนื้อผงใบลานชานหมาก ก็มีนะครับอันนี้เป็นลักษณะเนื้อแก่ไปทางผงใบลาน นะครับเดี๋ยวเรามาลองพิจารณานะครับผ่านกล้องขยายกำลังสูง นะครับ ลองแม่เหล็กดูก่อนเนาะ เดี๋ยวลองแม่เหล็กดูก่อนดีกว่า นะครับเผื่อแม่เหล็กจะมีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่านะครับ มาทดสอบแม่เหล็กดูก่อน นะครับอันนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ ตั้งตรง ครับอันนี้ลองทดสอบแม่เหล็กดูนะครับโอ้แรงเลยนะครับ แรงเลยแต่ว่าโชคดีที่น้ำหนักค่อนข้างเบาส่วนใหญ่เนี่ยผงใบลานจะเป็นลักษณะนี้ครับ ในผงใบลานเนี่ยส่วนใหญ่เกือบแทบทุกองค์เลยนะครับคือจะมีปฏิกิริยากับพวกนะครับแม่เหล็กอย่างดีเลยนะครับแม่เหล็ก อันนี้ไม่ถึง 8,000 เกาเลยนะครับเนี่ยอันนี้ ถือว่าแรงทีเดียวครับ เดี๋ยวลองอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งหายไปไหนละ เดี๋ยวเราชมอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งน่าจะโอเค นะครับถ้าแรงมากก็แต่น้ำหนักเบาเหนียวแน่แข็งดีนะครับอีกอัน ลองใช้อันนี้ดู นะครับเดี๋ยวถ้าลองใช้อันนี้น่าจะมีตัว safety ได้ดีกว่า นะครับเดี๋ยวลองใช้กับแม่เหล็กดูนะครับเอาตั้งไม่ต้องตรงมากก็ได้เพราะอันนี้เนื้อผงใบลานนี่ส่วนใหญ่จะ เกือบทุกองค์นะครับจะค่อนข้างจะมีปฏิกิริยาดีๆกับแม่เหล็กนะครับโอเคนะวิ่งหาเลย นะครับได้ทั้งสองหน้านะครับ ได้ทั้งสองหน้า เดี๋ยวลองดูก่อน ก็มีปฏิกิริยานะเนี่ย เห็นได้แม่เหล็กไม่ได้เลย เห็นแม่เหล็กนี่วิ่งใส่เลย <laughs> เดี๋ยววางหาที่วางดีๆก่อน ใกล้ไม่ได้รู้สึกว่าตรงนี้ค่อนข้างจะ มีปฏิกิริยากับแม่เหล็กจริงๆนะ ตั้งไม่อยู่ แม่เหล็กอยู่ใกล้ โอ้โหดีจังเลยแต่น้ำหนักเบานะครับน้ำหนักเบา นะครับน้ำหนักเบากว่าปกติ เอ็นเอ็นให้ก็ได้ น้ำหนักเบาก็พอๆกับพวกกลุ่มเนื้อผงพุทธแก่ไปทางผงพุทธคุณนะฮะวิ่งหาทั้งสองด้านเหมือนกัน นะครับด้านข้างก็ติดนะติดหมดเลยเนี่ยอยู่ดี นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปตรวจนะครับผ่านกล้องขยายกำลังสูงนะครับไปเช็คผ่านกล้องขยายกำลังสูงแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปลอง เทสนะครับน้ำยาตามขั้นตอนนะ อันนี้ผมก็นะครับไม่ได้จำแนกแยกนะบางท่านบอกว่าถ้าหยอดน้ำยานี่จะได้ในเรื่องของเฉพาะ กลุ่มที่มีส่วนผสมของปูนเปลือกหอย นะครับแต่ถ้าเป็นเนื้ออื่นเนี่ยเราจะไม่ได้ นะครับอย่างเช่นว่าเป็น พวกกลุ่มเนื้อดินบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับมีนะสมเด็จปู่ท่านก็สร้างเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้รับความนิยม นะครับ เอาไม่เป็นไรก็เอาที่ตอนนี้เอาที่เขานิยมกันก็แล้วกันนะครับอันนี้น่าจะเดี๋ยวมาดูครับว่ามีส่วนผสมของปูนเปลือกหอยหรือเปล่านะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาเทสน้ำยากันดู นะครับ อันนี้ขยายเข้าไปดูด้านในเนื้อนะครับจะเห็นทั้งคราบนะครับคราบไข่น้ำว่านนะครับมวลสาร นะครับเป็นกระจุกกระจุกเลยที่เห็นคือทองก็มีนะครับเนี่ยทองตรงนี้มีทอง นะครับบริเวณนี้นี่ครับมีทองเนี่ยนี่ก็ทองนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับทอง นี่ก็ใช่ครับ นะครับแล้วก็จะมีพวกผงกลุ่มผงพุทธคุณนะครับอันนี้ก็ทองเนี่ยอยู่ข้างใน นะครับนี่ก็ทอง นะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับสวยมากแล้วก็ร่องรอยการหดนะครับอันนี้อาจจะน่าจะเกิดจากการ หดการกดแม่พิมพ์แล้วก็การเซตตัวนะครับเห็นร่องรอยนะครับ เป็นริ้วๆนะครับพวกนี้อาจจะเป็นบล็อกแม่พิมพ์ไม้ นะครับอันนี้ไม่ใช่พิมพ์ลักษณะของพิมพ์ช่างหลวงนี่ครับมีตัวนี้มี แสง เหล็กไหลปีกแมลงทับนะครับนี่ตรงนี้สวยงามมากนะครับเม็ดนี้สวยเลยนะครับนี่ นะครับเข้ามาที่จุดไฮไลท์นะครับบริเวณพัก นะครับด้านในก็จะเห็นกลุ่มผงพุทธคุณนะครับ นะปนกันนะครับ ตรงนี้รู้สึกจะเป็นคราบสีน้ำตาลนะครับพวกซุ้มกอนะครับเม็ดซุ้มกอ เม็ดสีน้ำตาลเม็ดสีน้ำตาลนี่ก็เป็นไปได้2อย่างนะครับเม็ดสีน้ำตาลนี่ก็จะเป็นทั้ง ผงมหาพรหมรังสีนะครับส่วนหนึ่งแล้วบางส่วนก็จะมาจาก เศษพระกำแพงซุ้มกอนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับผงดินสอเหลืองอันนี้คราบน้ำว่านต่างๆครบสมบูรณ์เลยนะครับอันนี้ก็มีเส้นสังกติเนี่ยพาดผ่านยาวเข้ามานี่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของพุทธศิลป์แบบเชียงแสนนะถ้ามีเส้นสังกติที่ชัดเจนอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพุทธศิลป์ของเชียงแสนเชียงแสนสองเชียงแสนหนึ่งเชียงแสนสองนะครับ ครับก็ว่ากันไปนะครับตามเรื่องผลึกแคนไซต์นี่ถือว่ามีความสวยงามนะครับ พวกนี้จะมีพวกกลุ่มชานหมากอยู่บ้างแต่ว่ามีเล็กน้อยนะครับมีชานหมากอยู่บ้างออกสีเข้มๆเนี่ยพวกนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับพวกสีเข้มๆพวกนี้ประมาณนี้นะครับมีบ้างนะครับแต่ว่าไม่เยอะนะครับตรงนี้บางองค์นี้จะชัดเจน นั้นคราบสีน้ำตาลอมแดงที่เราเห็นเนี่ยบางส่วนก็มาจากชานหมากนะครับบางส่วนก็มาจากชานหมาก คราบผลึกแคนไซต์นะครับผงคาร์บอนนะครับสวยงามทีเดียวครับคราบเป็นลักษณะคราบ ฟองเต้าหู้คราบแป้งนะครับทั้งสองด้านนะครับมีความสวยงามลงตัวตรงนี้จะมีทองอยู่ด้วยด้านในนะครับ ครับคล้ายๆจะมีทองอยู่ด้านในด้วยตรงนี้นะครับ แล้วชมอีกด้านครับอีกด้านหนึ่งพบอะไรบ้างตรงนี้เราจะพบ นะครับดอกแร่นะครับเนี่ยดอกแร่สีทองนะครับอันนี้มีทองแล้วก็มีดอกแร่นะครับพวกคำน้ำว่านหมกเกสร นะครับเนี่ยดอกแร่นะครับมีเม็ดนะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับพระธาตุเม็ดพระธาตุนะครับ เนี่ยครับพวกเหล็กไหลนะครับเหล็กไหลไพรดำ มีให้เห็นครับนี่เม็ดสีแดงนะครับนี่ อันนี้ในแร่นานาชาติสีแดงนะครับแร่นานาชาติก็จะเป็นกลุ่มพวกกลุ่มหยก นะครับผงพุทธคุณนะครับขาวอมเหลืองนะครับถ้าเป็นพวกกลุ่มปูนดิบครับจะสีขาวนวลอย่างนี้ครับ นะครับในพวกปูนดิบนะครับขาวนวลแต่เล็กนะครับเม็ดนี้ค่อนข้างเล็กนะเพียงแต่ว่า เราขยายนะครับใช้กล้อง3,000ขยายเราจะเห็นค่อนข้างชัดเจน นะครับนะครับดอกแร่เหล็กไหลนะครับผลึกแคนไซต์นะครับเข้ามาบริเวณหน้าพักครับออนด้านนี้ อีกด้านหนึ่งนี่จะเห็นพวกกลุ่มเป็นที่เป็นแร่โลหะธาตุค่อนข้างเยอะนะครับสังเกตดูนะ เนี่ยเหล็กไหลเงินยวงนะครับพวกผงพุทธคุณแล้วก็มวลสารอื่นๆนะครับ มวลสารถือว่านะครับมีทั้งหยาบแล้วก็ละเอียดผงดินสอเหลืองนะครับเหล็กไหลนะครับผงพุทธคุณผงมวลสารเก่า นะครับแล้วก็มีคราบน้ำว่านดอกแร่เหล็กไหลนะครับสวยงามทีเดียวนะครับองค์นี้ก็ถือว่ามีความงดงาม นะครับแล้วก็เรื่องห่วงเรื่องผงพุทธคุณนะครับเรื่องพุทธคุณนี่นะครับผมเนื้อผงใบลาลายชันดำนี่ สุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็นะครับในช่องคำอธิบายนะครับ เรามีลิงก์นะครับแปะไว้ให้นะครับช่องทางติดต่อสายด่วนสายตรงนะครับท่านใดสนใจก็มีแบ่งบูชาให้นะครับ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ นะครับงานผ้าดีไม่จำเป็นต้องราคาแพงนะอันนี้ท่านใด ถูกใจใครก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวเรามาหยอดน้ำยาผมลืมหยอดน้ำยานะเดี๋ยวหยอดน้ำยาให้ดูนิดนึง นะครับหรือหยอดน้ำยาให้ชมนะครับจะได้ เช็คนะลืมเช็คดูว่า หยอดน้ำยาแล้วนะครับเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวก่อนปรับกล้องนิดนึง ครับเดี๋ยวเรามาหยอดน้ำยาบริเวณนี้นะครับ เทสดูเฉยๆนะครับใครชอบใครจะหยอดไม่หยอดก็แล้วแต่นะแต่อันนี้ก็ดูเทสให้ดูเฉยๆ เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยนิยมหยอดกันแล้วนะครับเขาเข้าไปเข้าเครื่องแยกสารแล้วเดี๋ยวนี้ นะครับเดี๋ยวนี้เขาไปนิยมเข้าเครื่องแยกสารกันหมดแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ค่อยนิยมหยอดเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เห็นไหมอยู่ในยุคต้นเลยนะครับตรงนี้ นะครับจะเห็นว่าฟองคาร์บอนเนี่ยค่อนข้างขยายค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับเนี่ยเต็มจอเลยนะ นี่นะครับผมขยายไว้เต็มจอเลยนะครับก็อยู่ในยุคต้นนะครับเป็นบล็อกแม่พิมพ์ชาวบ้าน นะครับถือว่าเข้มขลังอลังการมากนะครับแล้วฟองค่อนข้างเสถียรนะครับมีทั้งใหญ่กลางเล็กนะครับอันนี้ก็อยู่ในยุคต้นนะครับยุคต้น ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยจอ43นิ้วนะเราใส่กันเต็มเต็มเลย นะครับเดี๋ยวเราผมลองปรับดูนิดนึงปรับลงมาแล้วก็เผื่อที่จะดูขนาดเล็กลงนิดนึง นะครับเล็กใหญ่ไม่เกี่ยวนะครับเล็กใหญ่ไม่เกี่ยว ปรับได้แค่นี้นะครับปรับได้แค่นี้แต่ก็เห็นอยู่นะครับก็สถานภาพเป็นอย่างเหมือนเดิมนะครับสถานภาพเป็นเหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับชัดเจนครับแล้วก็มีความเสถียรด้วยนะครับค่อยๆขยาย ฟองคาร์บอนนี่ค่อยๆขยายด้วยอันนี้ก็แสดงว่าเห็นว่ามีส่วนผสมของพวกกลุ่มปูนเปลือกหอยอยู่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านที่นะครับ กดไลค์นะครับกดแชร์นะครับก็จะขอบคุณมากเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับในช่องทางนะครับ ตามที่แนบไว้ในช่องคำอธิบายนะครับก็ขอบพระคุณมากครับทุกท่านนะครับก็นะครับขอทุกท่านนะ สุขภาพแข็งแรงครับ